ครับ ในวิดีโอนี้จะเป็น สอนในเรื่องการลง WordPress นะครับ ก่อนอื่นเลยให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ WordPress ใน www.wordpress.org นะครับผม ตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดคือ 3.0.1 นะครับ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้ว สำหรับท่านใดที่ใช้ HostGator ก็จะเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้ภาพของผมไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ดูตัวอย่างไปแล้วกันนะ ก่อนอื่นผมจะอัปโหลดไฟล์นะครับผม File Manager ฮะ อันนี้ผมสร้าง Subdomain ขึ้นมานะครับ ชื่อ blog.clicksketch.com ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่อัปโหลดนะครับ เลือกไฟล์ ของผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดเนี่ยนะฮะ WordPress 3.0.1 ครับ ผมเป็น zip ไฟล์นะครับ ไม่ต้องแตกออกมาเลยว่าวิธีนี้จะอัปโหลดได้รวดเร็วกว่า ก็ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ของ HostGator ใช้ของที่อื่นก็ลองดูนะครับว่า File Manager นั้นสามารถทำการระเบิดไฟล์ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็ ใช้พวก WinZip แตกไฟล์ออกมาแล้วเราค่อยอัพขึ้น host ก็ได้ครับอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะรอให้มันอัพเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันอัพเสร็จแล้วอัพโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้เลยดีกว่า ถ้ายังไม่ขึ้นให้ลองกด reload ดูครับผม นี่ครับ ก็วิธีการแตกไฟล์ง่ายๆเลยก็คือกดติ๊กที่นี่นะครับ แล้วกด extract แล้วก็เลือก มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้อยู่แล้ว ผมก็จะกด extract file นะครับผม ก็จะค่อนข้างรวดเร็วดีเหมือนกัน กด close ก็จะได้โฟลเดอร์ชื่อ WordPress มา ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วเราก็ลบทิ้งไปได้เลยครับ เสร็จแล้วให้ตอนนี้มันอยู่ใน subdomain slash blog อยู่นะครับ ก็จะเป็น ผมก็จะเข้าไปใน WordPress ก่อนย้ายไฟล์มันออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่ใน subdirectory ก็กดเลือก select all move file ลบไป แค่ slash blog slash แค่นี้ครับ กด move file รอสักครู่นึงนะครับ ตอนนี้ไฟล์ทั้งหมดก็มาอยู่ด้านนอกแล้ว เสร็จแล้วผมก็เข้าไปที่ blog.clicksketch.com นะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ก็คือหน้าตา Setup WordPress ขั้นตอนต่อไปเราไปที่กลับไปที่ cPanel ของ Web Hosting ของเรา ให้เราไปที่ เนี่ยฮะ ก็ถ้าง่ายๆเลยก็ MySQL Database Wizard นะครับ ตัวนี้ผมจะสร้าง Database ขึ้นมาตัวหนึ่ง เอาเป็นชื่อ cblog แล้วกันนะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับตรงนี้ สำหรับคนที่สร้างเป็นอยู่แล้วก็นะครับก็ทำตามไปก่อนละกัน แล้วก็ใส่ username ใส่ username ของ database ผมแนะนำว่าให้ควรตั้ง password ให้ค่อนข้าง มีความยากในการแกะนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว database นี้ค่อนข้างสำคัญมาก ถ้า database หายเว็บก็หายทั้งเว็บเลยอะไรประมาณนี้ครับ กด create user ตัวนี้ก็ติ๊กหมดเลยครับ all privilege แล้วก็กด next step ครับ เขาก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับไปที่หน้านี้ ก็กดที่ create a configuration file ได้เลยครับ ก็กด let's go database name ก็เมื่อกี้ตั้งไว้เป็น web host underscore cblog username เป็น web host underscore cbadmin แล้วก็ใส่ password ไป ผม ตัวนี้ table prefix ก็เป็นตัวคำนำหน้าชื่อแล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรแล้วกันนะครับ ของผมเปลี่ยนเป็น cb แล้วกันนะครับ สามารถมากกว่า 2 ตัวได้นะครับผม กด submit ก็ถ้าเรียบทุกอย่างเรียบร้อย มันจะขึ้นว่า นะครับ แล้วก็กด run the install ต่อไปให้เราใส่ site title ก็คือ ผมใส่ว่า ClickSketch blog แล้วกันนะครับ username ก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ ผมตั้งเป็น admin ก่อนละกัน แล้วก็ใส่ password ไป ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้ต่างจาก database นะครับ password email อันนี้ก็ควรจะติ๊กไว้นะครับ ผมแนะนำเป็นติ๊กว่าต้องการให้เว็บไซต์โชว์ใน Search Engine พวก Google Yahoo หรือ Bing หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ กด Install WordPress เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นี่เอง ลง WordPress ง่ายๆ ก็กด Login ถ้าต้องการเข้าไปจัดการอะไร ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ในหน้าแรก เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง ใช้เวลาไม่นานครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวใน บทความต่อในวิดีโอต่อไปครับ ในวิดีโอต่อไปผมจะสอนเรื่องการตั้งค่า WordPress ขั้นพื้นฐาน แล้วก็การลงธีมนะครับทำให้การตกแต่ง WordPress ให้สวยงาม ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับ คอยติดตามชมวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม